สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Online คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้า ไม่ทักไปขอเครดิต ไม่ทักไปขอ Wallet นะคะ ไม่ให้นะ วันนี้มีรายได้ แปดสิบสอง บาท <laughs> ช่วงนี้รายได้หดหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็สร้างซองแป๊บนึง ลิงก์ซองขออนุญาตปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ถ้าใครกดเข้ามาดูที่ใต้คลิปแล้วไม่มีก็ไปดูที่คอมเมนต์นะ เอ่อ สี่สิบห้า ละกัน ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับก็คือ สี่สิบ คนนะคะ ยืนยัน โอเค สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money Online ช่องนี้มีทั้งฟรีและก็ลงทุน ส่วน Free Studio มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ